เฮ้ย Craftman นะครับบี
Craftman รุ่นรุ่นรุ่น
เอ็ม ศูนย์สาม นะครับ
บี เอ็ม นี่มันคืออะไรพี่เอ็ม
เออ บี เอ็ม นี่คือ Bamboo
Bamboo นี่ก็คือบ้านๆเลยไม้ไผ่
อ่าซึ่งปกติผมก็ใช้อยู่แล้วนะไม้ไผ่
อ่า ไม้ไผ่แบบไหนครับที่พี่เอ็มใช้
อ๋อก็จะเป็นจับเหมือนกันนะครับจับอย่างเงี้ยแหละครับอืม
เครื่องดนตรีอะไรอยู่เนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราอยู่กับคุณบอลนะครับแล้วก็เจ้ากีตาร์ตัวนี้นะครับ
ครับ ชื่อกีตาร์ว่า
อ่ะชื่อกีตาร์ว่านั่นน่ะสิอืม
Craftman
เฮ้ย Craftman นะครับบี
Craftman รุ่นรุ่นรุ่น
เอ็ม ศูนย์สาม นะครับ
บี เอ็มนี่มันคืออะไรพี่เอ็ม
เออบี เอ็ม นี่คือ Bamboo
Bamboo นี่ก็คือบ้านๆเลยไม้ไผ่
อ่า
เป็นกีตาร์ไม้ไผ่นะครับตัวนี้เป็น Solid Bamboo นะครับ Solid Bamboo ไม้หน้าเป็นไม้แท้ครับเป็นไม้ไผ่เป็นไม้ไผ่ทั้งตัวด้วยซ้ำไปนะครับ
ก็คือ ก็คือไม้อ่า อืมซึ่งปกติผมก็ใช้อยู่แล้วนะไม้ไผ่
อ่า ไม้ไผ่แบบไหนครับที่พี่เอ็มใช้
อ๋อก็จะเป็นจับเหมือนกันนะครับจับอย่างเงี้ยแหละครับอืม
เครื่องดนตรีอะไรอยู่เนี่ยคือมันเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเครื่องดนตรีที่เป็นไม้ไผ่ทั้งตัวนะครับตัวนี้ตั้งแต่ไม้ข้างไม้หลังไม้หน้า
คอ
ฟิงเกอร์บอร์ดอ่าแล้วก็คอนะครับ
อ่าฟิงเกอร์บอร์ด คือทุกส่วนเลยทำมาจากไม้ไผ่ทั้ง
ใช่ครับไม้ไผ่นะครับ
ทั้งหมดเลย
ส่วนเรื่องเนื้อเสียงก็เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันก่อนนะครับ
อ่าไงบ้างครับ
อ่า ก็เสียงที่ได้นะความรู้สึกกับเสียงที่ได้ผมรู้สึกว่ากีตาร์ตัวนี้นะเบามากๆด้วยความที่เป็นแบบไม้ไผ่
ความรู้สึก อ่าน้ำหนักน้ำหนักเบา อ่า
ด้วยความเป็นไม้ไผ่เลยรู้สึกว่าเบาอีกอย่างนะครับเสียงที่ได้มันมีความที่แบบอยู่กลางๆอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นสายเบอร์สิบเอ็ดสายเบอร์เล็กด้วยความที่ผมชอบเล่นสายเบอร์สิบสองสายหนาๆอะไรอย่างนี้
อ่า สายเบอร์เล็ก อืมเขาให้เพิ่มความหนาเสียงที่หนาให้กับกีตาร์ตัวนี้ด้วย
อ่าใช่จะมีเนื้อโลจะมีความหนาก็แนะนำให้เพื่อนๆเปลี่ยนสายเป็นเบอร์สิบสองก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบอยากจะได้เนื้อเสียงที่แบบหนาขึ้นกว่านี้นะครับแต่ถ้าชอบด้วยความแบบความไบต์ความบางอย่างเงี้ย
อืมกีตาร์ตัวนี้ตอบโจทย์ตัวนี้ตอบโจทย์เลย
อันนี้ก็ใช้ได้นะ ใช่ กับกีตาร์ตัวนี้นะครับผมว่ามันเหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับนักดนตรีกลางคืนด้วยนะครับเพราะตัวนี้ติดภาคไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับ
มาให้เลยนะครับสำหรับ Craftman บี
อืม
เอ็ม ศูนย์สาม
ศูนย์สามนะครับมาในราคา
นะครับ มาในราคาสามพันแปดร้อยห้าสิบ
สามพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆที่อยากจะมาลองเล่นก็สามารถมาลองได้ที่ร้านของเรานะครับที่
บาท
GT Guitar Tool